อุ๊ย อุ๊ย พี่เจฟ ทุกคนอาจจะได้เห็นในชื่อคลิปแล้วแหละ
นะครับ
ชื่อปกด้วย
อือฮึ
แต่ว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นใกล้ๆใช่ไหมล่ะ
ใช่
ของใหม่ล่าสุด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  สวยเนาะ
ใช่
อืม
ตัวนี้เป็น Carame Fire Tiger นะครับ
อือหือ
ซึ่งลายเขาก็จะแบบกระจายกว่า สเตียกว่า แล้วก็ความสีส้มส้มมากกว่า
แล้วสีเขาก็จะแบบ ส้มๆ อืม
ใช่ คราวนี้ผมจะมาลื้อนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุปลูกของเรานะ
อืม
เป็นพื้นฐานของเราเลยนะครับ มาลุย
พื้นฐานนั้นสับเล็กเนาะ พี่เจฟใช้สับเล็กเนาะอืม
อ่าใช่ใช้สับเล็ก เพราะว่าไม้เล็กแล้วก็เดี๋ยวจะขยับตามกระถางด้วย อันนี้กระถางผมรู้สึกว่าใหญ่เกินนะ
ใหญ่จริง
ผมจะขยับให้ เดี๋ยวดูรากก่อน
อืม อ่ะมาดู
มาดูรากกัน อ่ะบีบเลยผมคิดว่าต้นมันเล็ก
อุ้ยดูนิ่มๆจ้ะ อืม
โอ้ย โอ้โห รากดีนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงเพราะว่า
เอาอึ๊บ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  น้องน้อยเหลือเกิน ต้อง เบามือหน่อย
รากดีรากดี
ของใหม่ด้วย
โอ้โห แฉะ แฉะมากนะครับ
ใช่ ดูเปียกเชียว
อ่ะ รากดีอยู่นะครับ
มีเสียไหมคะพี่เจฟ ต้องต้องค่อยๆเช็คไหม
อ่า ผมสังเกตดูนะ เขาขุยมะพร้าวเป็นหลักด้วยนะครับ อุ้ยใบหลุด
อืม เอา
ใบหัก นี่
โอ้เสียดายอ่ะ
ช่างเขา นะครับ คราวนี้ ใบหักเป็นเรื่องปกติเลยนะ พวกนี้กิ่งเขาค่อนข้างแข็งนะครับ เดี๋ยวผมขอล้างก่อนนะ อันนี้ผมอยากล้าง
อืม
อันนี้ผมจะขอล้างนะครับ ล้างเลย รากดีมาก
จริงเหรอ
ใช่นี่ไง
เพราะว่า
เห็นไหม
เห็น
รากดีมาก
ด้วยความที่พอมันเกาะขุยมะพร้าวมองไม่เห็นเห็นแต่สีดำ
ใช่ แต่ผมจะบอกว่าอันเนี้ยผมอาจจะไม่รื้อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ๆหรือเยอะ
รื้อเยอะ ดึงเยอะ เดี๋ยวรากเขา เขาเรียกว่าอะไรอะ ช้ำ
เอาคร่าวๆนะ
เสียหายเอาเท่านี้แหละ เอาเท่าที่เอาออกได้
พี่ พี่เจฟอย่างนี้น้อยๆ ไม่ใช้เป็นพรีเมียมเหรอ
ไม่ ไม่ใช้ เห็นไหมว่ารากดี
อืม
รากขนาดเนี้ย คือลงปลูกได้เลยนะ
อืม อืม
ใช่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปเตรียมกระถางก่อนนะ
อืม
น่าจะต้องใส่หกนิ้วแหละ ใส่กระถางเนี่ย ผมใช้เป็นหกนิ้วนะ เพราะว่า ถ้ามันจะเป็นสี่นิ้วเนี่ย ผมกลัวรากอะที่เขาเยอะเนี่ย
อืม
มันจะไปถูกกดทับนะ
อือหือ
ผมก็เลย ใช้หกนิ้วนะ แต่เห็นไหมว่าผมลองหินกระถานสูงนะครับ
สูงมากค่ะ
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ใส่ได้เลย อันนี้ผมใส่ วัสดุปลูกลงไปแล้ว แล้วก็ใส่สตั๊ก เอออสโมโคสลงไปแล้วนะครับแล้วคราวนี้เราเอาไม้วางได้เลย
อืม
เห็นไหมว่ารากมันมี ผมไม่อยากกด
ก็จะได้ให้รู้สึกว่าอ่าพอไม่ไม่ใหญ่เกินไปสำหรับรากเขาโดยการรองพื้นให้หนาขึ้นนะ
ใช่ ใช่
อืม
เห็นไหม ถ้ารากเนี่ย มันไปอยู่ในกระถางที่เล็กเนี่ย แล้วมันถูกกด มันจะเน่านะครับ เห็นไหมว่าผมค่อนข้างจะรักษารากนะ
อืม
เนี่ย เอาแค่นี้เลย
แต่ก็ยังจะต้องคอยคุมให้รากกับกระถางเขา balance กันในพื้นที่เขาอะ
ใช่ เนี่ย เห็นไหม ผมจะไม่กดดึงขึ้นมาหน่อยนึง
ยก
ดึงขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะ
ยก
ยกขึ้นมาหน่อยนึง
อืมโอ้สวยมาก เดี๋ยวพี่เจฟเอาไปเปรียบเทียบกับอ่า
ตัวคาราเมลใช่ไหม
ตัวคาราเมลปกติเนาะคาราเมลมาเบิลปกตินะ
อืม อืม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขอกดนิดหนึ่ง
เบาๆนะทุกคน
เดี๋ยวมันหัก
ใช่ค่ะ
เขากิ่งค่อนข้างแบบว่ามีความแข็ง
อือหือ
พอมันแข็งเนี่ย มันก็เหมือนกรอบอะเหมือนเหมือนกรอบอะ
อืม
เนี้ยดามไม่ได้เล็กมาก
อ๋อใช่ลำบาก
นะครับ กดกดให้เขาตึงๆมือเพื่อที่ให้เขายึดนะครับ คราวนี้ก็ใส่วัสดุปลูกลงไปอีกหน่อยหนึ่ง
สวยจังเลย
สมาธิหน่อยนะ ไม่งั้น ไม่งั้นนะ เดี๋ยวหักอีก
ใช่เขาต้นเขาน้อย
สตาร์กันจีเลยสตาร์กันจีเสร็จแล้วก็ใส่วัสดุ
กบนิดนึง
นิดนึง
เติมไปพี่เจฟถ้าสมมติใครลองพื้นก้นกระถางเตี้ยเราก็มาใส่วัสดุปลูกให้แบบไม่ต้องเยอะไม่ต้องเต็มกระถางเงี้ยก็ได้
ได้ถูกต้องถูกต้องได้หมดอ่ะ
ใช่ไหม ก็เป็นการแบบคุมได้เหมือนกันเนาะ
ใช่
แต่เพียงแต่ว่าพี่เจฟรู้สึกว่าพอยกให้มันสูงก็เผื่อจะได้แบบ
ใช่
ระบายอากาศเลย
ต้นนิดเดียวเองนะเนี่ย
อืม
แต่แต่แต่ราคาไม่นิดนะ
ใช่ หูยสุดอ่ะเขาเพิ่งมาแรงอ่ะจะบอก
อืม อืมไป
อืม
รดน้ำกันดีกว่า
รดน้ำกันทุกคน
ก็รดน้ำได้เลยนะรดแล้วก็จะกดกดหน่อยเพื่อให้ตัวต้นไม่ไม่ขยับ
แต่กดเบาๆหน่อยนะใช่ไหม
ใช่เหมือน
แต่ว่า
เสียวลั่นมากเลยอะ
ใช่กลัวใบจะหาย
โอเคชุ่มเลยผมจะลดชุ่มเลยนะครับนี่เรียบร้อย
แล้วก็อ่าอาจจะยังไม่มีคลิปเลี้ยงง่ายๆนะต้องขอดูว่าเขาอ่ะจะเลี้ยงเหมือนคาราเมลเป๊ะๆเลยหรือเปล่านะคาราเมลธรรมดา
อ่ะถูกต้อง
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูดีกว่าเดี๋ยวก่อนหาคาราเมลต้นย่อมย่อมนี่นะครับเห็นไหมว่าสีเขาจะแตกต่างกันนะครับ
อืมอันนี้จะออกอ่าเหลืองใช่ไหมเขียวเหลือง
ใช่
อันนี้จะออกเขียวส้มเห็นไหม
ใช่
อืมแต่จริงๆในกล้องจะชัดอ่าในตาเปล่าอ่ะจะเห็นชัดมากกว่าด้วยแหละ
แล้วแล้วคาราเมลเนี่ยเวลาด่างมันจะเป็นเส้นๆเห็นปะ
อือหือ
อันนี้มีความเป็นเหมือนจุดๆจุดๆเห็นไหมเนี่ยเป็นจุดๆเนี่ยตรงนี้ดูดิใบนี้เป็นจุดๆเห็นปะ
อ
อื่าเนี่ยแล้วสีอ่ะคือมันต่างกันเลยนะครับ
ม อืม
เวลามีไม้ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยแบบอยากจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ตัวนี้ผมจะบอกว่าผมเห็นปุ๊บผมต้องเอาอ่ะเพราะว่าผมชอบคาราเมลเป็นพื้นฐานไงแล้วตัวนี้มันเป็นคาราเมลด้วยไง
อืม เออ
ผมก็เลยแบบอ่ะ
รอลงไม่ไหวเนาะ
เอาหน่อย ถูกต้องเอาก็เลยต้องเอาดูดิมันไซส์เล็กนิดเดียวเองนะดูจากจากคาราเมลจิ๋วเราเนี่ยเห็นไหมเห็นปะ
อืม
เห็นไหม
อืม
เห็นไหมว่าสีมันต่างกันเห็นปะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นปะเนี่ยคาราเมลจิ๋วๆเราก็มีนะครับเห็นไหมมันเหลืองกับส้มอ่ะคนละเฉด
แล้วลายด้วยเนาะความลายเขาจะมีความแตกต่างกัน
ใช่ลาย โอเคก็สำหรับอ่าคาราเมล Fire Tiger นะก็เรียบร้อยแล้วอย่าลืมติดตามนะครับเดี๋ยวมีม่อนมินอีก
เออ
ม่อนมินเป็นตัวลูกผสมนะครับผมได้มาสองยอด
อืม สำหรับใครนะคะที่มีคำถามอื่นๆนะก็สามารถถามไว้ได้นะคะทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือติดตามทุกช่องทางเลยเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะมีไม้อะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆแหละ
อือฮึ
เนาะและยังมีลูกผสมที่แบบทุกคนน่าน่าติดตามอ่ะให้เห็นอีกนะทุกคนฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยค่ะโอเควันนี้พี่ฝนอันเนี้ยน่าจะนั่งเห่ออีกนานเลยแหละ
อืม อือฮึ อือฮึ
อืมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปถัดไป ขอนั่งมองเพลินๆก่อนนะ